สวัสดีครับ วันนี้บ่าวยอด จะพามาดูวิธีเสียบ ปลาหมึกดำนะครับ เสียบแบบนี้ไม้ใหญ่ครับผม ไม้ใหญ่สวยเด้งขายง่ายครับผม ปลาหมึกที่บ่าวยอดเสียบอยู่นี้จะเป็นไซส์สามร้อยห้าร้อยนะครับ ถ้าไซส์สามร้อยห้าร้อยนี่จะเสียบสวยมากครับ นี่ครับ เสียบแบบนี้นะครับผม เสียบก็ใช้เป็นไม้เบอร์เก้านะครับ เป็นไม้เบอร์เก้าเนี่ยครับ วิธีเสียบก็หางปลาหมึกครับที่เราซอยไว้นะครับ หั่นให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยตัวหั่นครับผม เนี่ยครับที่เราหั่นซอยไว้ หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วก็ใส่สี่ชิ้นเข้าไป เราก็จะเป็นหนวดนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าหนวดตัวนี้จะเสียบปลายไม้ไม่พอมันเหลืออีกนะครับ เหลือเสียบเฉพาะหนวดนี้เป็นไม้สองไม้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลาหมึกดำที่บ่าวยอดทำอยู่ในกำมังนี่ก็สี่กิโลนะครับ สี่กิโลก็คือซื้อมายังไม่ได้ทำเลยนะครับ อันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามกิโลกว่านะครับ ก็คือควักไส้ควักพุงออกไปแล้ว แต่บ่าวยอดจะนับเป็นว่านับแบบว่าซื้อมาสี่กิโลนะครับ เนี่ยมาทำนะครับ ซื้อมาสี่กิโลแล้วมาล้างเนี่ยจะได้เท่านี้แหละครับ สามกิโลกว่าเนี่ยครับ กิโลหนึ่งก็ณขณะนี้นะครับ กิโลหนึ่งก็อยู่แปดสิบถึงแปดสิบห้าบาทนะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยเก้าร้อย บางทีบางก้อนก็ก้อนละสิบ สิบโลสิบเอ็ดโลสิบสองโลนะครับ ถ้าไซส์เดี๋ยวนี้ไซส์สามร้อยห้าร้อยอยู่แปดสิบสองบาทนะครับ บางทีก็แปดสิบราคาปลาหมึกมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันนี้บ่าวยอดเสียบให้ดูนี่จะเป็นไซส์สามร้อยห้าร้อยนะครับ บางทีก็ร้อยสามร้อยจะปนกันมา ก็เสียบแบบเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าเราได้ตัวเล็กมาจะเป็นไซส์ร้อยสามร้อยก็เสียบอีกวิธีหนึ่งก็คือเพิ่มชิ้นเข้าไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือนี่เราเสียบอยู่ไปห้าชิ้น เราเสียบไม้หนึ่งห้าชิ้น เราต้องเพิ่มเป็นหกชิ้นนะครับ ถ้าตัวเล็กเราก็ได้เท่าเดิมครับ ได้ประมาณแปดสิบเก้าสิบไม้ครับ อันนี้ปลาหมึกนี้บ่าวยอดซื้อมา ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับปลาหมึกเนี่ย มันจะมีอยู่ราคาแปดสิบถึงแปดสิบห้าบาทนะครับ บางวันก็ขึ้น บางวันก็ลง อยู่ที่ห้องเย็นนะครับ มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เอาตีไว้เป็นแปดสิบห้าบาทนะครับ เป็นโลละแปดสิบห้าบาท อันนี้ก็แปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองอันนี้ก็คือ สามร้อยสี่สิบบาทครับ สี่กิโล เนี่ยครับดูแบบบ่าวยอดเสียบแบบบ่าวยอดได้เลยนะครับเสียบแบบนี้เวลาเราไปวางนี่ จะไม้ใหญ่มากเลยนะครับ เวลาย่างเหมือนใน คลิปช็อตที่บ่าวยอดลงไปนะจะย่างจะสวยเด้งมากครับ ปลาหมึก ยิ่งเรามีตัวตัวหนังมันนะครับตัวสีดำตัวนั้นนะครับ ถ้ามีตัวสีดำติดเนี่ยเวลาเราย่างเนี่ย มันจะเด้งนะครับเพราะมันจะดึงหดให้สวยมาก ตัวนี้จะเป็นหางมันนะครับหางแหลมมัน อยู่ข้างล่างอ่ะเราจะหางหนึ่งตัวหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ ใส่ไปได้สี่ไม้หรือหกไม้นะครับเป็นสี่ชิ้นถึงหกชิ้น เราผ่าออกให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ นะครับแล้วก็เสียบแบบนี้นะครับ หนวดถ้าเล็กเราก็ ผ่าเป็นสองหนวด ถ้าหนวดใหญ่ก็ หนวดเดียวครับผม เนี่ยครับนี่ก็เป็นไม้เบอร์เก้านะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้ขายง่ายไม้ใหญ่ครับผมเวลาเราไปวางไม้ใหญ่ เราก็ไม่หดด้วยนะครับถ้าเสียบงอๆแบบบ่าวยอดเนี่ยครับ ไปวางจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ สวยมากแล้วเวลาย่างนี่ก็สวย ลูกค้าซื้อดีครับตัวนี้ เนี่ยบ่าวยอดจะเสียบให้ดูนะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ ก็ซอยก็ซอยแบบนี้ครับใน ในคลิปที่เคยลงไปก่อนก็มีบอกวิธีซอยนะครับ นะครับจะสวยมากเลย แนะนำนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า มือใหม่หรือ เพิ่งจะขายหรือกำลังอยากจะขายนะครับ นี่เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่บ่าวยอดแนะนำ ปลาหมึกดำครับเราทำยาก เวลาเราทำนี่มันจะยากกว่าทำคอปลาหมึกนะครับ แต่กำไรนี่ใช้ได้เลยนะครับ กำไรนี่เกินครึ่งไปเลยนะครับ ถ้าเป็นคอหมึกนี่จะทำง่าย กำไรก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าเรามีตัวปลาหมึกดำนี่ไปเสริมถ้าเรามีเวลาว่างกันนะครับ ช่วยๆกันเสียบ แป๊บเดียวแหละครับ ตัวนี้บ่าวยอดจะเสียบเป็นปลาหมึกดำนี่แหละครับบ่าวยอดจะเสียบส่วนแฟนจะเสียบเป็นคอนะครับเดี๋ยวนี้ แบ่งกันเสียบครับผม เนี่ยเอาขึ้นให้ดูครับบนถาดเนี่ยครับ นี่ครับมันจะสวยมากเลย แต่เราเราไปวางนี่จะไม่หดนะครับอยู่อย่างนี้เลยครับย่างก็อยู่อย่างนี้เลยครับสวย ยิ่งโดนไฟเข้าไปในยิ่งสวยครับ นะครับ ใส่แล้วแต่นะครับใส่สีไม่ใส่สีก็ได้แต่ถ้าเราใส่สีมันจะสวยขึ้นมานิดนึงเพราะส่วนมากคนจะติดกับคำว่าปลาหมึกสีเหลืองนะครับ นี่เป็นเบอร์เก้านะครับ ไม้เบอร์เก้า จะเทียบให้ดูครับเนี่ยครับจะเสียบอยู่ ประมาณเกือบครึ่งไม้ครับครึ่งไม้นะครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงดูแล้วทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวยอดทำคลิปดีๆมาให้ชมอีกทีครับผม สวัสดีครับ